ขอคุยสักนิดได้ไหม รับรองว่าใช้เวลาไม่นาน
ขอเชิญชม ฟรีคอนเสิร์ต เปิดตัว เปิดวง เปิดอัลบั้ม ครบรอบ 40 ปีทอง ของอาจารย์ประจวบ วงศ์วิชา นักประพันธ์รางวัลพระราชทาน 13 กุมภาพันธ์ 13 กุมภาพันธ์นี้ พบกันแน่นอนกับฟรีคอนเสิร์ต ลูกทุ่งวงศ์วิชา นำโดยเจี๊ยบ เบญจพร อาร์สยาม
ไม่รู้เป็นไง ตั้งแต่ได้เห็น พี่บ่าวก็เป็นคนนั่งในหัวใจ
ณ สนามโรบินสันตรัง ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป พร้อมเปิดอัลบั้มศิลปินลูกทุ่งหนุ่มคนใหม่จากจังหวัดตรัง ชวน จันทร์ดำ
ได้ดูแลกัน จวบวันสิ้นลมหายใจ
ร่วมด้วย ราม วิมลเมือง แสงทองนครศรี ธนสาร บัญชาชัย บุ๋ม ปาจรีย์ เปี๊ยก ปัญญา สุวรรณทิพย์ วันดี ศรีนคร พร้อมศิลปินเพื่อชีวิต วงชิว ปะทะเสาห้า เบน รัชภูมิ และออด โปงลาง พลาดไม่ได้กับความบันเทิงครั้งยิ่งใหญ่ ครบรอบ 40 ปีทองของอาจารย์ประจวบ วงศ์วิชา นักประพันธ์รางวัลพระราชทาน กับฟรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งวงศ์วิชา 13 กุมภาพันธ์นี้ 13 กุมภาพันธ์นี้ พบกันแน่นอน ณ สนามโรบินสันตรัง สนามโรบินสันตรัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ย้ำ ชมฟรี
ไม่รู้เป็นไง ตั้งแต่ได้เห็น พี่บ่าวก็เป็นคนนั่งในหัวใจ ยอมทำทุกอย่าง เพื่ออยากอยู่ใกล้ ยกทั้งหัวใจ ให้พี่บ่าวครอง